สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับแม่หมีวันนี้ เปิดร้านวันแรกร้านของเราชื่อข้าวไทยนะกำลังเตรียมของอยู่ตอนนี้ไม่มีใครเลยที่ร้านมาแต่เช้ามาก ก็เดี๋ยวได้ยังไงมาเตรียมของด้วยกันนะจ๊ะได้เนื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ตุ๋นมันไปสักสองชั่วโมงครึ่งก็จะได้เนื้อนุ่มๆเอาไว้ทำแกงค่ะ
กักกุง
เตรียมของเสร็จแล้วทุกคนแบบเหนื่อยมาก อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่รสเผ็ดไม่เผ็ดแล้วก็พวกเครื่องต่างๆเราก็เตรียมเสร็จแล้วป้าดาตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก
<laughs> หนูก็ตื่นเต้น
เพราะว่า เริ่มใหม่หมด
<laughs>
ตื่นเต้นค่ะ
พวกวัตถุดิบต่างๆเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องสะใภ้กำลังยุ่งอยู่วันนี้แม่มาช่วยด้วยนี่แม่จ๊ะเอ๋ <laughs> ดูสิขนาดไม่แต่งหน้าก็ยังสวยนั่นแน่
ใครบอกไอ้นี่มันต้อง
<laughs> ถ้าไม่ได้แม่มาช่วยเนี่ยหนักเลยวันเนี้ยขอบคุณนะจ๊ะ
มีแม่นะ การทำมาหากิน
โอ้ย number one ที่สุดในใจ
เลย
เออเอาล่ะตอนนี้เราก็รอลูกค้าจริงๆมีคนโทรมาสั่งละแต่เขาจะเอาพรุ่งนี้เขาสั่งล่วงหน้าทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าออเดอร์แรกของเราลูกค้าจะกินอะไร
ลุ้น
ลุ้นจ้ะอันนี้เป็นใบปลิวของเรานะเรายังเป็นแค่ pre opening นะทุกคนนี่
โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวต้องซิลต้องเปิดก่อนซิลไม่ได้เปิดเลย
นี่ แล้วก็นี่เมนูที่ขายค่ะ
มันต้องใช้เวลาด้วย
First order from Riri.
Really? Who's that?
Riri, who that?
Really? <laughs>
เปิดแล้วจ้า เขินเลย ร้านเปิดยังคะ
ร้านเปิดแล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเราเขาเรียกว่า
แต่รองเท้าใหม่อุ่นมาก
โอ้โห
แม่ดูข้างในสิ
โอ้โหเจ้า วันนี้เรา pre opening นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ นี่ เพิ่งได้พักลูกค้าไม่ได้เยอะมากแต่ว่า
ได้เงินเยอะ
ก็มีลูกค้าก็มีลูกค้าอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไร
แต่ว่าได้เงินเยอะนะ
พูดเรื่องเงินอีกแล้วทำไมเธอเธอเป็นอะไรกับเงินตลอดคุณลูก
โอ้ยแม่หนูก็นึกถึง iPad ตลอดแหละ
เออจังว่ากันไปไปคุยกับลุงเรื่อง
ยายอยากได้
iPad <laughs> โอเคเพิ่งได้พักค่ะเดี๋ยวคุณยาย กำลังจะ ตำ แตงให้กินค่ะ ฮัลโหล
ต้องขอบคุณแล้วลูก
อันนี้ทีมงานค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปต้มข้าวปุ้นก่อนนะจ๊ะต้องหาปลาร้าเข้าเส้นเลือดละ ตอนนี้สามทุ่ม ยี่สิบแล้วเป็นไงบ้างคะน้องตัน
อู้
อู้ อู้คือ ดูคิ้วคุณแม่หาย หน้าคือสดไม่ไหว หนูเหนื่อยไหม เออเป็นไงบ้างคะคุณยายวันนี้
โอ้ยเปิดเปิดร้านวันแรกก็ถือว่าโอเคนะจากที่เปิดแบบไม่ต้องโฆษณาเลย
เออ
นะก็ก็ถือว่าใช้ได้เปิดวันแรก
ฮ่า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 
เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ
กินหด
อืมก็หวังว่าลูกลูกค้าจะชอบรสชาติอาหารเรา
เออ
เรากลับมากินอีก
อืม
แต่เราก็คิดว่าเราก็เออแซบอยู่ <laughs> แซบอยู่นะ
เปิดเปิดวันแรกได้ได้ขนาดนี้ก็โอเคจากที่ไม่ไม่ได้โฆษณาเลย
อ่า อืมเสียดายตอน เปิดขายมันยุ่งเนาะไม่ได้มีใครมาถ่ายให้เดี๋ยว ให้น้องตั้นถือกล้องถ่ายดีไหมคะพรุ่งนี้ ดีไหมคะ
หนูอยากเป็นตากล้องมานานแหละ
โอเค เอาล่ะทุกคนก็
แต่เป็นนักวาดรูปมากกว่า
ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรไปบ้างนะวันนี้เพราะว่าก็ยุ่งยุ่งอยู่แต่พรุ่งนี้ไม่ค่อยยุ่ง
แม่เมื่อกี้เนี่ย
หืม
เมื่อกี้ตอนนั้นแม่ถ่ายหนูนอนใช่ไหม
แม่ก็ถ่ายหนูนอนตลอดแหละ
โทรศัพท์ยายไปไหนล่ะตั้น ไปเตรียมตัวกลับบ้าน
คิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะมีอะไรอะไรมาให้ดูอีกแต่วันนี้คือเหนื่อยมาก
ไม่หนูไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
เหนื่อยมากกอไก่ทั้งตัวหนูนั่งเล่นอย่างเดียวหนูจะเหนื่อยอะไรล่ะลูก
ไม่แต่หนูก็พักบ้าง
โอเค
พรุ่งนี้จะเอากาซ่าตัวเองมาด้วย
โอเคเดี๋ยวแม่คอยดู ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องบอกลาไปก่อนนะคะ
บาย
บ๊ายบายร้านเราชื่ออะไรนะ
ข้าวไทยเมนู
ไม่มีเมนูข้าวไทยเฉยๆอันนั้นแม่พิมพ์แม่พิมพ์เมนูร้านโอ้ยอย่างวะ
แต่แม่บอกว่าเมนูทำไมอะ ฮัลโหล เปิดร้านอีกแล้วนะคะ
เปิดหรือยัง ฮัลโหล
แม่หางกระเทียมอยู่
ไม่ใช่กระเทียม อันนี้เขาเรียกกระเทียมเหรอเนี่ย
กระเทียมหอมใหญ่
ถือกล้องดีๆ
อันนี้ก็ ที่นั่งส่วนตัวของฮิตัน นี่กาซาตัวเอง
ฮัลโหล
ถ้าแม่ถ้าหนูไม่ไปแม่ต้องเล่นกับหนู แต่ว่าถ้าแม่ไม่อยากเล่นกับหนูหนูจะไปแล้วไม่บอก
ไปไหน
ไปดันไปวางตรงนั้นไงแม่ต้องเล่นกับหนู
เล่นได้ตอนนี้ ตอนนี้ว่างเล่นได้
เอาเอาเอายังไม่มีของเลย
อ้าว
อันนั้นแม่สิบเท่าไหร่หนูไปอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้
ให้สองบาทพอ
สองบาท กักกุง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ จะมา พูดคุยละกันถือว่าอัปเดตคลิปการเปิดร้าน วีคแรกเนาะ มีเวลานิดนึง ขณะรอรถเมล์ อากาศวันนี้หนาวมาก ลบ หนึ่ง เห็นควันไหม โอเค ผิดแผนนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆวันนี้เรา เอ่อ นัด กับ ครูสอนขับรถ ว่าจะมารับที่ บ้านเราแปดโมงครึ่ง แล้วเราก็จะขับรถไปเมืองที่เราเปิดร้าน เพราะว่าเรานัดช่างไฟเอาไว้เก้าโมง มันทัน แต่ว่ากลายเป็นว่าครูสอนขับรถ ไป ผิดที่ไปที่ร้านแทน เราก็เลยต้องรีบมานั่งบัส แล้วก็ขอเลื่อนเวลาเปิดร้านกับ ช่างไฟนะคะ ก็การเปิดร้านที่นี่เป็นยังไง ถามว่าเหนื่อยไหม มันไม่เหนื่อยเท่าที่เมืองไทย เท่าที่เราเคยทำนะ ก่อนมาเรา ช่วงที่เรารอวีซ่าเราอะไรอย่างเงี้ย เราขาย Delivery เราเคยทำเป็นชุดปิ่นโตอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคยขาย Delivery เป็น ไก่เกาหลี อ่า กับพวก Food Panda พวกอะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ เราทำคนเดียวทั้งหมดตอนอยู่เมืองไทย ขายทั้งวันนะทุกคน เรียกว่า ยืนหน้าเตาทั้งวัน แต่ว่าอยู่ที่เนี่ย คนที่นี่เวลากินจริงๆอ่ะ มันมีแค่ช่วง มื้อ มื้อเย็น มื้อเช้าฝรั่งไม่กินข้าวนอกบ้านนะคะ เพราะว่าสิ้นเปลืองเนาะ เขาก็จะกินแบบกาแฟโทสตี้โยเกิร์ตอะไรง่ายๆ มื้อเที่ยงส่วนมาก ส่วนมากก็จะห่อไปกินเอง มีบ้างที่ทานข้าวนอกบ้านเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะห่อแบบ ขนมปังแซนด์วิชอะไรง่ายๆ สลัดอะไรอย่างเงี้ยไปกิน แล้วก็มื้อเย็นเขาก็จะกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ ทีนี้ เวลาขายของร้านเราก็คือบ่ายสี่โมง ถึงช่วงสองทุ่มเท่านั้นเลย แล้วก็ เมื่อยมือ บ่ายสี่โมงถึงสองทุ่ม แล้วก็ อ่า คนที่เนี่ยจะใช้ลักษณะโทรสั่ง แล้วก็จะมารับ อย่างเช่น อ่า โทรมาฉันจะกินเมนูเมนูนี้นะ ช่วงอีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวฉันจะมารับ ปัญหาก็คือ มันจะชอบมาพร้อมกันสักแบบลูกค้าจะชอบมารับสักหกโมงเย็นพร้อมๆกันหลายๆออเดอร์ แล้ว การขายของลักษณะที่เนี่ย เราจะไม่ทำอาหาร ทันทีที่ได้ออเดอร์ เราจะต้องกะเวลากะเวลา แบบว่าให้มันเสร็จก่อนลูกค้ามารับแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่รับออเดอร์ก็จะมีความสำคัญมาก แล้วก็ที่ร้านเราอ่ะ ตอนนี้ก็มีจ้างแม่ครัวหนึ่งคนก็คือเรา คนหนึ่ง wok คนหนึ่งทำแกงเคอรี่เนาะแล้วอีกหน่อยเราจะรับเป็นพาร์ทไทม์เป็นเด็ก เนเธอร์แลนด์เลย สักสองคนเอาไว้สลับสลับวันกันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อรับออเดอร์เราต้องการที่จะได้คนที่พูดดัชแบบ เหมือนเจ้าของภาษา เพราะว่าคนไทยอ่ะต่อให้ มาอยู่นานแค่ไหนอะการสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เคลียร์เท่ากับคนเจ้าของภาษาเนาะเราคิดว่าพวกรายละเอียดอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสอนกันได้ แล้วก็ ต้อง รับคนช่วยด้านหลังครัวเพิ่มอีกหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีแม่ครัวมาอีกหนึ่งนะสรุปอีกหน่อยร้านเราอ่ะจะมีแม่ครัวสามคนซึ่ง คนช่วยเยอะมันก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าของที่เนี่ยแพงมากทุกคนวัตถุดิบคือแพงแพงจริงแพงจัง แต่ว่าเออถ้าเราทำร้านอาหารถูกต้องถูกกฎหมาย มันก็มีการเอาใบเสร็จอะไปลดหย่อนทำเรื่องให้ถูกต้องได้แต่ว่า เราก็ต้องทำบัญชีให้ดี แล้วก็ ต้องจ้างแหละ จ้างนักทำบัญชี มีอะไรอีกอะโอ้ย <laughs> เยอะแยะ แต่ว่าช่วงเวลาการขายอะจะไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เยอะเพราะจริงๆพอพอถึงเวลาขายจริงๆอะยุ่งมาก แล้วก็วันนี้นอกจากที่จะไปเปิดร้านแล้วอะเราจะไปเตรียมพวกปอเปี๊ยะไว้เพราะปอเปี๊ยะค่อนข้างขายดีนะคะ คนที่นี่จะชอบทานประมาณนี้แล้วเราก็เดี๋ยวจะเริ่มใส่เมนูใหม่ๆเข้าไป เพราะว่าอาทิตย์แรกอะเราเปิดแค่สามวันกับเมนูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็คนที่นี่ค่อนข้างจะชอบกินผักกันเยอะนะ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม บางที เสียงรถผ่าน เสียงรถผ่านดัง เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีอ่ะ คนไทยไปกินอาหารไทยตามต่างประเทศแล้วแบบเอ้ยนี่มันใช่อาหารไทยเหรอแบบกะเพราผักเยอะๆแกงแดงผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งร้านเราอ่ะไม่ไม่ทำแบบนั้นนะแต่ว่าในกะเพราเราอ่ะก็ยังเป็นจะต้องใส่ผักบ้างนะเพราะไม่อย่างนั้นนะกล่องมันจะดูโหลงเหลงเกินไปของเราก็ใส่เป็นพวกพริกหยวกกับหอมใหญ่ แค่นั้นนะจะไม่จะไม่เอาผักอย่างอื่นลงไปผัดนะแต่ว่าก็จะมีเมนูผัดผัก หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าจะเพิ่มแกงที่เป็นแกงแกงแดงผักเลยลงไป ก็หวังว่าลูกค้าที่ชอบกินผักก็คือสั่งเมนูนั้นไปเลยนะ เราเราจะไม่ใส่แบบ ผักแปลกๆในแกงของเราของแกงที่ร้านเราจะใส่แบบ อ่าหน่อไม้อย่างเดียวนะทุกคน แต่ไม่ได้หมายความว่าร้านอื่นที่เขาทำอ่ะมันจะไม่โอเคนะ คือตอนเนี้ยพอมาทำร้านเองเขาเข้าใจมากขึ้น เออเขาก็มีเหตุผลของเขานะ เพราะว่าเขาทำขายฝรั่งแล้วฝรั่งชอบกินแบบนี้แล้วบังเอิญเราเป็นคนไทยอาจจะหลงเข้าไปก็เออมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เออถ้ามีคนไทยหลงมาที่ร้านเราเราก็จะถามเลยว่าเอาแบบ รสจัดประหลัดบอกไหม <laughs> ประมาณนี้นะทุกคน เอาละก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวรอรถเมล์รถเมล์กำลังจะมาแล้วเนี่ยอีกนาทีนึง ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดู ใครมีอะไรอยากพูดคุยก็ทิ้งข้อความไว้ได้นะคะ ขอย้ำอีกทีร้านเราชื่อร้านข้าวไทย อยู่สเตนไวท์เนเธอร์แลนด์ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย